จะแตก
นี่ลูกค้าสั่งเมื่อวานส่งไปส่งไปสุราษฎร์ ส่งไปหาดใหญ่ ลูกค้า โทรมาสั่ง
อ๋อต้องเป็นหม้อหม้อปิ้งเท่านั้น
ก็ถามว่าอบลมร้อนดีกว่าเพราะเวฟมันจะทำไส้ข้างใน
เราต้องทอดให้มันได้นะถ้าทอดไม่ได้ข้างในยังไม่สุก แป้งมันจะไม่โอเค เกี่ยวกับกะหรี่ปั๊บของภัตตาคารอ๊อดดาวเงินนะครับ คือเริ่มต้นเลยเนี่ยคือผมไปเรียนที่อาชีวศึกษาขอนแก่นนะครับผม
ครับ
แล้วก็ช่วงที่ผมไปเรียนอยู่เนี่ยทางวิไลเนี่ยเขาก็จะมีการส่งเด็กนักศึกษาเนี่ยไปแข่งขันทักษะ นะฮะซึ่งแต่ละวิไลเขาจะเลือกให้ทำอาอาหารหรือขนมอะไรที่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 ทางทางมหาลัยทางวิทยาลัยส่วนกลางเขากำหนดให้ให้ไปแข่งขันระดับภาคก่อน
อืมครับ
ก็คือภาคอีสานนะฮะซึ่งปีนั้นเนี่ยผมก็ได้รับเป็นเลือกเป็นตัวแทน ให้ไปแข่งขันทักษะเกี่ยวกับทำทำกะหรี่ปั๊บนะฮะผมก็เลยได้มีโอกาสไปแข่งขันที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่บุรีรัมย์
ครับ
นะฮะอ่าแล้วก็มีโอกาสคือได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งของภาคอีสานเป็นตัวแทนอ่าเข้าไปเขาจะเอาตัวแทนอันดับหนึ่งสองสาม เข้าไปเข้าไปอ่าแข่งขันที่สวนอัมพร อีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนั้นผมก็เข้าไปแข่งขันที่สวนอัมพรแล้วก็ได้ไปทำขายด้วยนะขายดีมากฮะขายวันหนึ่งเป็นหมื่นๆชิ้น
ครับ
ฮะที่สวนอัมพรเมื่อก่อนนี้นะฮะ
อืม
ก็ได้อ่าได้รางวัลชนะเลิศอันดับสามมานะฮะของประเทศไทยของกรมอาชีวศึกษาขอนแก่นเมื่อปีสามสิบ นะครับ
จากปีสามสิบจนมาถึงปัจจุบันทำไมได้กลายมาเป็นสินค้าที่เราเห็นบอกว่ากระทบโควิดแล้วก็ที่ผ่านมาทำโรงทานมาด้วยแต่วันนี้ได้กลายเป็นสินค้าที่แบบเรียกได้ว่าต้องต้อง
ครับ คือช่วงหนึ่งนะฮะช่วงหนึ่งมีได้ได้ทำขายอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ
อ่าตอนที่เรียนอยู่ที่ที่ที่ขอนแก่นนะฮะก็ก็ ก็ได้ทำขายอยู่ช่วงหนึ่งแต่ไม่นานนะฮะพอหลังจากนั้นผมก็กลับมาอยู่ที่ชุมแพแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ได้ทำโต๊ะจีนนะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะก็ทำโต๊ะจีนมาตลอดแล้วตอนนั้นทำโต๊ะจีนเราเป็นยุคที่เรากำลังเฟื่องฟูมาก ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาทำพวกขนม แต่เวลามีกิจกรรมเกี่ยวกับงานวัดบุญกฐินหรือหลวงพ่อองค์ไหนที่เรานับถือเราก็จะเอากะหรี่ปั๊บเนี่ย ไปขายเออไป
ครับ
ไปทำโรงทาน
ไปทำไปทำไปทำบริจาคนะฮะทำ
อืม
ค่ะ
โรงทานนะฮะก็ถึงเป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะฮะ
อาจารย์ใหญ่
อย่างงาน เดี๋ยวเริ่มแมปนะฮะ อย่างงานของ
อาจารย์ใหญ่
ของอาจารย์ใหญ่นะที่ขอนแก่นทุกปีเราก็จะไปตั้งโรงทานกะหรี่ปั๊บ
อืม
ทอดแจกคนที่มาร่วมงานเป็นหมื่นๆตัวนะฮะก็ได้รับเป็นที่นิยมอย่างช่วงงานเทศกาลของไอ้งานของหลวงปู่คูณนะฮะหลวงพ่อคูณผมก็ไปทำ นะครับก็ ทุกคนชอบมาก
อืม
ก็บอกให้ผมทำขายนะฮะผมก็ไม่ได้ทำขายหรอก ก็ทำโรงทานมาเรื่อยๆจนกระทั่งโควิดนะฮะ พนักงานที่ร้าน สามสิบสี่สิบ คนนะฮะแล้วเราก็ขายโต๊ะจีนไม่ได้ อาหารก็ได้ขายได้นิดหน่อยก็เลยคิดว่าเออถ้าทำกะหรี่ปั๊บให้ลูกน้องเนี่ยได้มีงานมีอะไรช่วยกันทำในร้านก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นการทำกะหรี่ปั๊บเป็นของฝากของดีเมืองชุมแพนะฮะเราตั้งใจที่ให้เป็นของฝากของเมืองชุมแพใครมาชุมแพต้องมาซื้อกะหรี่ปั๊บที่อ๊อดดาวเงิน
อืม
เอาไปแจกไปฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะก็เลยทำขายมาตั้งแต่โควิดจนกระทั่งทุกวันนี้ฮะก็ได้รับการเสียงตอบรับจากทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะลูก ลูกค้าที่เป็นกลุ่มของญาติธรรมที่ไปงานบุญต่างๆที่ไปกินของเรามานะฮะ
งานบุญงานบวช
งานบุญงานงานบวชอะไรที่เราไปทำบริจาคนะฮะก็เลยทำให้เราเนี่ย
แม้กระทั่ง
กะหรี่ปั๊บเราก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมาทุกวันนี้ก็ขายกะหรี่ปั๊บวันหนึ่งก็ได้เยอะมากฮะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับถ้าผ่านชุมแพมาก็
มาอุดหนุนค่ะ
แวะมาซื้อกะหรี่ปั๊บนะฮะของอ๊อดดาวเงินเป็นของฝากนะของดีจากเมืองชุมแพ
เป็นของฝากได้ค่ะ บรรจุภัณฑ์สวยงามค่ะ
นะครับผม
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ไส้ครับแล้วก็อะไรที่เป็น signature ที่ทุกคนต้องมาชิมที่กะหรี่ปั๊บอ๊อดดาวเงินครับ
กะหรี่ปั๊บอ๊อดดาวเงินเนี่ยเอกลักษณ์ก็คือไส้ไก่
ครับ
นะฮะเขาเรียกไส้แน่นของเราเนี่ยไส้เยอะแป้งบาง นะกรอบนะฮะก็ จริงๆเนี่ยไส้ไก่เนี่ยเป็นเป็น signature ของของที่นี่นะ the best ของที่นี่เลยแล้วก็มันจะมีไส้
ส่วนเหลือง
มันม่วงถั่วเหลืองเผือกข้าวโพดสับปะรดนะฮะทั้งหมดจริงๆหกไส้นะฮะ
ข้าวโพด
อืม
ทุกอย่างเนี่ยทุกตัวทุกไส้นะฮะเราทำเนี่ยไส้แน่นมาก นะฮะเราเปรียบเทียบระหว่างกะหรี่ปั๊บของที่ภัตตาคารอ๊อดดาวเงินนะฮะกับที่อื่นเนี่ยจะรู้เลยว่าของเราเนี่ยไส้นี่เยอะมากนะ
อืม
คือลูกเดียวทานเนี่ยจะอาจจะอิ่มไปเลยก็ได้นะครับผม
พี่ครับสูตรทั้งสูตรแป้งสูตรไส้นี้
ครับ
คิดค้นเอง
คิดค้นเองครับเราทดลองมาหลาก หลากหลายนะฮะก็ใช้เวลานานพอสมควรลองผิดลองถูกกว่าจะได้ในแต่ละสูตรแต่ละไส้ออกมานะฮะ
ลองผิดลองถูก
อย่างไส้สับปะรดเนี่ยแล้วก็สับปะรดของที่ประจวบนะฮะแล้วก็ แล้วก็มีร้านที่เขากวนให้เราโดยเฉพาะ
ครับ
นะฮะแล้วเราก็มาทำ นะฮะอย่างเผือกเราก็เลือกเผือกที่มันซุย
อืม
นะฮะเพื่อที่จะเอามากวน
เผือกหอม
นะฮะ เผือกเป็นเผือกหอมนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราจะพิถีพิถันเกี่ยวกับ
อืม
คัดวัตถุดิบ
การทำไส้มากครับผม